สวัสดีค่ะ มาค่ะมากินข้าวกับแม่พวงค่ะ วันนี้แม่พวงกินน้ำกินข้าวกันอันหลนเต้าเจี้ยวจ้ะ เนาะเป็นข้าวเจ้าเนาะจ้ะวันนี้เนาะ ข้าวงายพอเที่ยงแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ข้าวงายกับข้าวสวยพร้อมกันกันแล้วกันนะจ๊ะเนาะ ผักกับกะมีหลายอย่างจ้ะมีถั่วฝักยาวจ้ะแล้วก็มีถั่วถั่วพูจ้ะแล้วก็ผักกาดขาวแล้วก็สะตอจ้ะ มาจ้ะมากินข้าวกับแม่พวงนะจ๊ะเนาะ วันนี้แม่พวงมีหลนเต้าเจี้ยวค่ะ ผักก็มีสะตอและถั่วฝักยาวแล้วก็ถั่วพูแล้วค่ะ มีมะเขือกรอบอยู่ลูกสองลูกมาเลยค่ะ วันนี้แม่พวงเป็นเป็นข้าวสวยนะจ๊ะเนาะ หลนเต้าเจี้ยวมาจ้ามากินกับแม่พวงเลยจ้ะ มาจ้ะมา ลงไม้ลงมือกันนะจ๊ะเนาะกินหลนเต้าเจี้ยวกับแม่พวงจ้ะ เห็นมันหนากินไหมจ๊ะแม่พวงก็ซื้อมากิน มื้อนี้เลยเป็นเลยเป็นเมนูเป็นข้าวเจ้านะจ๊ะเนาะ อืม แซ่บอยู่จ้ะ อันนี้มันจะออกหวานหน่อยเนาะอืม เห็นสะตอแม่ก็เลยซื้อเลยอดบ่ไหว แม่พวงบ่ได้แกะไว้เนาะ อืม ดังเด้อ เขาหลายโพด <coughs> อร่อยค่ะหลนเต้าเจี้ยว ถั่วพูอ่อนๆ อืม เดี๋ยวแม่พวงดูขากล้องก่อน ค่ะ หมักพริกหยวกเป็นต้นๆจ้ะ หัวยุ่งเหยิง ถั่วพูอ่อนดีดีจ้ะ สะตอเห็นที่ไหนเป็นต้องซื้อเลย มักคัก เป็นคนอีสานแต่มักกินสะตอแหมจ้ะ <laughs> แซ่บ เดี๋ยวสิตำบักหุ่งอีกจักมื้ออยู่ เอาลูกโดดลอยหลายหลาย อ่อนคัก ไว้ก่อนอัดคลิปอยู่ เวลาเรามาถ่ายคลิปนะมีแต่คนมาหาจ้ะ ชอบพริกหวานเนาะ กินลูกโดดเข้าไปเผ็ดเลยจ้ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้แม่พวงก็มากินเมเมนูมากินสู่พี่สู่น้องวันนี้เป็นข้าวเจ้านะจ๊ะเนาะเป็นข้าวเจ้า แล้วก็เป็นหลนเต้าเจี้ยวนะจ๊ะเนาะแซ่บอยู่จ้ะ ผักก็มีผักมีถั่วฝักยาวแล้วก็มีถั่วพูนะจ๊ะเนาะแล้วก็สะตอค่ะ สะตอแซ่บๆจ้ะสะตอนี่ห้าสิบบาทเด้อจ้ะนี่ หลายอยู่เดะล่ะห้าสิบบาท มีอยู่ห้าฝักจ้ะ ห้าสิบบาทแซ่บๆนี่แม่พวงสิผัดอยู่อันนี้ แม่พวงขอบคุณทุกๆ ทุกๆการติดตามทุกๆเอ่อ กด ซับสไครบ์ กดแชร์เนาะค่ะเนาะแม่พวงขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะที่มาติดตามแม่พวงจนถึงมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ แม่พวงก็ขอขอบคุณหลายๆที่มาติดตามและมาติดเออติดตามช่องแม่พวงขอฝากช่องแม่พวงกินแซ่บนำเด้อจ้าเด้อเว้าผิดเว้าถูกจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะพบกันใหม่วัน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 พ้อกันใหม่มื้ออื่นเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ก็ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ